วิธีการเข้าใช้งานระบบ e-LandsPublic การเข้าใช้งานผ่านระบบ โดยเลือกใช้ Google Chrome Mozilla Firefox หรือ Microsoft Edge จากนั้นพิมพ์ค้นหานสล.กรมที่ดิน ในช่อง Address Bar แล้วกดปุ่ม Enter ที่แป้นพิมพ์ คลิกลิงก์แรก จะปรากฏหน้าต่าง กรุณาระบุตัวตน ให้ระบุข้อมูลของผู้ใช้งาน จากนั้นจึงกดเข้าสู่ระบบต่อไป อ่านรายละเอียด แล้วกดกากบาทหรือโค้ดเพื่อปิดหน้าต่างข้อความ เลือกเมนูค้นหาที่มุมขวาด้านบน จะปรากฏหน้าต่างค้นหาแปลงนสล.เลือกจังหวัดอุทัยธานี หรือพิมพ์ชื่อจังหวัดที่ต้องการค้นหา แล้วกดเลือกต่อไป พิมพ์ข้อความที่ต้องการค้นหา เช่น เลขหรือชื่อนสล.อำเภอ ตำบล แล้วกดเครื่องหมาย เพื่อสั่งให้ระบบทำการค้นหารูปแปลงนสล.ที่ต้องการ หลังจากนั้น ระบบจะแสดงผลการค้นหาบนหน้าแผนที่ คลิกที่แปลงนสล.จะพบรายละเอียดรูปแปลงนสล.ที่เลือก เลขที่นสล.ชื่อ เนื้อที่ ระวาง เลขที่ดิน ตำแหน่งที่ตั้ง คลิกรายละเอียดสทหนึ่ง จะนำไปสู่ไฟล์ พี ดี เอฟ ซึ่งสามารถเซฟไฟล์และปริ้นเอกสารได้เลยคลิกนำทางไปยังแปลง จะเชื่อมโยงไปยังหน้า Google Maps ซึ่งจะแสดงแผนที่นำทางไปยังตำแหน่งแปลงนสล.ที่ต้องการได้ และยังสามารถดูข้อมูลรายงานนสล.โดยกดที่เมนูแถบด้านขวามือ คลิกรายงานนสล.จะปรากฏหน้าต่าง รายงานพื้นที่นสล.ทั่วประเทศ คลิกที่ไอคอนเลือกภาคเหนือ และเลือกจังหวัดอุทัยธานี จะพบรายละเอียดที่สาธารณประโยชน์ภายในจังหวัดอุทัยธานี รายงานพื้นที่รวม และรายงานทั้งจังหวัด กดเข้าไปจะพบเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ซึ่งสามารถเซฟไฟล์และปริ้นเอกสารได้เลย